สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับน้องลูกแก้ววันนี้เรามาพบกันแล้วนะครับในยุคโควิดนะครับปกตินี่เราห่างหายกันไปนานเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ได้มาเจอกันเลยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่เราได้มาพบกับท่านผู้ชมนะครับน้องลูกแก้วตอนนั้นคุณพอข้อรายงานตัวครับออยหน้าควนครับ
หนูลูกแก้วหนุ่มอ้อยโชว์ค่ะ
ครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับน้องลูกแก้วเป็นไงมั่งวันนี้
ค่ะ ก็วันนี้น่ะโควิดมาเยือนเราแล้วค่ะ
ครับในยุคโควิดนะครับเราเลยมีเวลาว่าง
นายก <laughs> ค่ะ
นะครับมาพบกับท่านผู้ชมนะครับน้องลูกแก้ว
ค่ะ ก็วันนี้เราก็จะมาแบบ แกงคุณอ้อยนาควรแล้วนะคะ
มาแกงเลยนะ
อ้อยนาควร
ไปทำไมวันนี้มาพบท่านผู้ชมเธอมาแกงเลยโบ
<laughs> เดี๋ยวทุกคนแป๊บเดียวนะคะปอลอถ้าคลิปนี้แก้วพูดขัดๆนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า มันไม่ชินจริงๆนะคะ ตอนนี้นะคะ
เป็นไงนานไม่ได้ทำคลิปนานเลยพูดไม่ถูก
ไม่ได้ทำคลิป <laughs> และมาเข้าเป็นการแกล้งกันปอทุกคน ก็วันนี้เราก็จะมาแกล้งคุณอ้อยนาควรอีกแล้ว
เป็นไงครับ
ด้วยแผนการแกล้งของเรานะคะ ก็ ให้คุณอ้อยนาควรร้องเพลงขัดคอ
ทำปลือนะ
ร้องเพลง
ร้องเพลงร้องปลือพอไม่ร้องเพลงพอไม่เคยร้องเพลง
ไอ้ร้องได้
อย่ามาโย่เต้าเรื่องอื่น
เอาเรื่องนี้เลยมาแล้วมาที่นี่อ่ะ
เลย เอาไปนั้น
แล้วก็
ร้องเพลงเกี่ยวกับอะไรล่ะ
ไม่โควิด
โควิดหรือเพลงเคยแต่งไหมร้องแล้วนี่
ล่วงเตะวงบิ๊กไซ
ล่วงแต่งไหม
ค่ะ
บังคับให้พอร้องอ่ะไม่ได้พอร้องปลือพอไม่เคยร้องเลยสักเพลงนึง
<laughs> ลอง แต่ว่าถ้าพอเจออาวุธลับนี่นะคะพอก็ ลองได้แน่นอน พอชอบมันแต่พอชายร้องเพลงประจำแทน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 โอ้ยทุกคนมันหนักมากเลยโอ้
ไอ้เลย
พามพามอยู่นี่
ไอ้เลยนี่เอามาทำไม
เอามาตำส้มตำครับผม
เอามาทำอะไรนี่
<laughs> งงทุกคนงง
ตกลงนี่ไอ้นี่ เขาเรียกว่าซากเบื่อ
ซักเดือ
เอามาทำไมเอามาทำไมเลยหรือว่าเอามาทำไมเลย
ทำไมเลยอ๋อ
เอามาทำไมเลยร้องเพลงอ๋อแล้วท่านนั้นกันน้องต้องร้องกันแล้วน้องมีอะไรเอามาทำไมก็น้อง
ห้องนองอ๋อ ชาลิบอันนี้ได้ไหมโอ้มันเล็กเกิน
เอาไอ้นี่เอามาทำไมล่ะไอ้ตัวนี้
เอามาร้องเพลงมันเบาไงก็เลยเอามา
เอามาทำไมเลยเหมือนกันโอ้ เอาเป็นนั่นเลยนะ
ค่ะก็เดี๋ยวช่วงนี้นะคะก็มันไม่มันเพลงเกินนะคะอยู่โควิดเรา เอาไม่จำลองมาก่อนนะคะ
อ๋อเป็นนั่นละ
DIY ค่ะทุกคน
ครับ
นั่นเราก็มาฟังคุณอ้อยนะ
ไปกันเลย
คุณอ้อยนาควรร้องเพลงกันค่ะ
ต้องลงช่องคุณนะพอรองตึงน้องต้องรองกัน
โอเค number one
เอาเลย นะแต่นั้นนะเอาสดๆเลยนะสดๆเลยดนตรีไม่ต้อง
โอเค
พ่อมันคนจนต้องทนต่อสู้ชีวิตเจอปัญหาในวันวิกฤตโรคร้าย covid ที่มันหวนกลับมา พ่อกักตัวไม่ได้ ต้องทนต่อสู้กับโชคชะตา จะหวังคนคอยนำพาฝากโชคชะตาไว้กับสิ่งใด
สภาวะเสี่ยงชีวิตที่เลี่ยงไม่ได้ ช่วยดูแล หัวใจ ของคนแต่อย่างไร พอวันต่อวันมีผู้คนติดเชื้อมากมายทางการมีนโยบายจะหยุดโรคร้ายเพื่อเราทุกคน
กราบหลวงพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยปัดเป่าโรคร้ายให้หายไปจากโลกนี้
ให้
ให้คนจนจน ได้อยู่ดีกินดี ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ ทั่วถิ่นไทยนี้ทุกคนปลอดภัย ครับกล่าวฝากไว้ด้วยนะครับในยุค covid น้องลูกแก้วให้ทุกคนรวมด้วยช่วยกันนะครับช่วยยังไงมั่งน้องลูกแก้ว
ก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นโรคที่แบบละลอกซ้ำ <laughs> ละ
โควิดระลอกซ้ำนะครับ
covid ละลอกซ้ำนะคะก็เป็นแบบมันโรคร้ายแรงแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ให้ทุกคนช่วยกันสวมแมสนะคะ ทุกคนแล้วก็ล้างเจลกันนะคะ ล้างเจลนะคะ ล้างกันประจำเลยนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างกันนะคะ
ครับก็เราต้องช่วยกันนะครับ covid นะครับ
ค่ะ
รุนไหมนะครับรอบที่3เลยครับมา
ไหม ซีซั่น 3เลยค่ะ
ครับรอบนี้มาเร่งนะครับยังไงก็ช่วยกันกักตัวเองนะครับช่วยกันกักตัวเองนะครับสวมแมสสวมหน้ากากอนามัยนะครับ
ค่ะ
เพื่อป้องกันโรคร้ายทางเราและบุคคลใกล้เคียงนะครับขอให้เราทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับน้องลูกแก้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับฝากติดตามชม
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากติดตามช่องนุ่มออยโชว์เลยนะคะ ก็บอกเราก็จะทำคลิปไม่สนุกเฮฮามาตลอดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แก้วขอตัวนะคะที่แรงไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> เพราะว่าไม่ชินจริงๆนะคะในท้ายคลิปนานแล้วนะคะ
นานเลยติดติดขัดขัดนะครับวันนี้มากันแบบชุกแล้ว
ติดขัด
<laughs> กิ๊กกับอนุเนี่ย <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็ลาทุกคนกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ